จูบแบบไหนผู้ชายหลงมาก สวัสดีครับเทรนเนอร์วิกนะครับ ขอต้อนรับสาวๆของผมเข้าสู่รายการ Secret Room นะครับ วันนี้มีเคล็ดลับความโรแมนติกนะฮะที่จะไปสะกิดหัวใจผู้ชายของคุณ ที่จะไปมัดใจผู้ชายให้เขาหลงไหลในตัวคุณมากขึ้น หลงไหลจากรสเสน่หา หลงไหลจากความพิศวาสหลงไหลจากเซ็ก และก็หลงไหลจากความรักนะครับ สาวๆรู้ไหมว่าแค่เราจูบเป็นเนี่ยนะฮะจูบด้วยการที่ใช้ริมฝีปากของคุณกับริมฝีปากของเขาเนี่ยแตะสัมผัสบทขยี้กันเนี่ยสาวๆสามารถถ่ายทอดความรู้สึกได้หลากหลายเลยนะฮะเช่นคุณอยากบอกรักเขาคุณก็สามารถใช้รอยจูบของคุณหรือลีลาการจูบของคุณในการบอกรักได้นะฮะท่าที่หนึ่งผมจะเน้นในเรื่องของการบอกรักทำให้เขารู้สึกพิศวาสรู้สึกเสน่หาในตัวคุณ จูบที่จะนำพาไปสู่ความรักคือจูบแบบไหนคือจูบแบบเนิบๆจูบแบบให้เรากับเขาเนี่ยได้ลิ้มรสสัมผัสกันและกันอย่างเต็มที่นะครับสาวๆอาจจะเริ่มจากแตะริมฝีปากกับริมฝีปากเขาก่อนและทำช้าๆนะฮะช้าๆเนิบๆอย่างเงี้ยนะครับ เห็นไหมนี่ผมทำให้ดูผมทำให้ดูคุณจะให้มีเสียงเหมือนผมก็ได้อย่างเงี้ย นะครับแต่เวลาคุณจุ๊บจุ๊บจุ๊บเนี่ยคุณคุณใช้ปากคุณริมฝีปากคุณเนี่ยงับไปที่ริมฝีปากบนงับไปที่ริมฝีปากล่างของเขาเบาๆจะให้เกิดเสียงจุ๊บก็ได้หรือจะไม่ให้เกิดเสียงจุ๊บก็ได้อันนี้ขึ้นอยู่กับคุณเลยนะครับแล้วเวลาจูบที่แบบอยากให้เกิดแรงเสน่หาอยากให้เกิดความรักความลุ่มหลงเนี่ยนะครับคุณต้องหลับตาพริ้มๆด้วยนะครับเวลาผู้หญิงหลับตาพริ้มๆสมมุติถ้าผมจูบกับใครอยู่แล้วผมแอบมองว่าสีหน้าเขาเป็นยังไงแล้วผมเห็นเขากำลังแบบหลับตาพริ้มอมยิ้มหวานๆแล้วดูเคลิบเคลิ้มเนี่ยผู้ชายจะรู้สึกได้ว่าเอ๊ะผู้หญิงคนนี้กำลังตกหลุมรักเราอยู่ผู้หญิงคนนี้กำลังเสน่หากำลังพิศวาสในตัวเราอยู่ดังนั้นผู้ชายจะมีความรู้สึกร่วมด้วยเมื่อคุณแสดงออกถึงความรักแสดงออกถึงความโรแมนติกแสดงออกถึงความเสน่หาหลงไหลในตัวเขาความรู้สึกที่เขาได้รับไปเนี่ยมันก็จะส่งผ่านกลับมาถึงคุณคุณให้ความรักไปเขาก็จะตอบกลับมาด้วยความรักถ้าเขาเป็นผู้ชายที่รักคุณและเสน่หาในตัวคุณอยู่แล้วเขาจะรู้สึกหลงไหลในตัวคุณมากขึ้นนะครับอย่าลืมนะฮะเวลาจูบอยากจะให้เขารักเนี่ยให้จูบเนิบๆจูบแผ่วๆจูบแบบตั้งใจอะตั้งใจเน้นลีลาเน้นสัมผัสนะแล้วผมจะบอกเลยนะเวลาเราจูบแบบหลับตาเนี่ยนะครับสัมผัสริมฝีปากของเรามันจะชัดเจนขึ้นคุณจะรู้สึกมากขึ้นเขาเองก็จะรู้สึกมากขึ้นแล้วเวลาจูบเนิบๆเนิบๆเนี่ยฝรั่งเขาจะเรียกว่า vanilla kiss vanilla คืออะไรคือสิ่งที่เราเอาไปใส่ในของหวานแล้วมันหวานหอมรันจวนใจดังนั้นจูบแบบ vanilla kiss เนี่ยมันก็จะทำให้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยรู้สึกหวานหอมรันจวนใจจากความหวานที่เราเติมไปผ่านการสัมผัสนะฮะมีเทคนิคนิดนึงที่จะเพิ่มความเซ็กซี่มากขึ้นนะครับอย่างสมมุติคุณจูบกันเนี่ยถ้าจูบปกติหลับตาพิมพ์จูบเนิบๆแต่ถ้าสมมุติคุณจูบปากแฟนคุณขณะที่กำลัง make love กันอยู่หรือกำลังมีเซ็กกันอยู่เนี่ยคุณสามารถปล่อยเสียงคางเล็ดลอดออกมาจากริมฝีปากขณะจูบได้เช่นนะฮะเดี๋ยวผมทำให้ดูเขินนิดนึงแต่จะทำให้สาวๆดูจะประมาณอย่างนี้อ่ะสมมุตินี่เป็นปากเขานะครับแล้วคุณกำลังจูบอยู่คุณอาจจะอย่างนี้ได้ แต่เวลาเสียงอย่างเงี้ยมี ออกมาเหมือนเรากินลูกอมแล้วมันชื่นใจอย่างเงี้ยนะครับแต่พอเป็นเสียงผู้หญิงทำอ่ะผู้ชายฟังแล้วมันจะรู้สึกโอ้โหเขามีอารมณ์จังเลยโอ้โหเขากำลังพิ้วไปเพราะเราโอ้โหเขาเซ็กซี่จังเลยนะครับมันจะกระตุ้นให้ผู้ชายเนี่ยเกิดอารมณ์รักและเสน่หามากยิ่งขึ้นขณะที่คุณกำลัง make love กันอันนี้เป็นจูบแบบที่หนึ่งคือแบบหลับตาแบบที่สองคือแบบลืมตาแบบลืมตานี่ผมแนะนำให้ใช้ตอนกำลังเข้าด้ายเข้าเข็มเลยตอนกำลังคุณใกล้จะถึงจุดสุดยอดตอนกำลังคุณกับเขากำลังร่วมรักกันอยู่ make love กันอยู่แล้วมันกำลังแซ่บๆเด็ดๆอยู่เนี่ยถ้ามีโอกาสได้ทำท่ารักที่หันหน้าเข้าหากันและจูบปากกันแล้วกันเนี่ยลืมตามองเขานะครับและคุณจะได้เห็นสีหน้าเขาว่าเขาชอบหรือไม่ชอบอีกอย่างหนึ่งถ้าผู้ชายเขาจูบคุณอยู่แล้วเขามองมาลืมตามองคุณแล้วเขาเห็นคุณกำลังลืมตามองเขาอยู่เนี่ยการที่เราได้สบตากันระหว่างที่จูบหรือกำลังมีเซ็กแบบบดขยี้กันอยู่เนี่ยนะครับมันจะเป็นจูบที่เร่าร้อนมันจะไม่เหมือนข้อแรกและมันจะไม่เนิบไม่นาบไม่ vanilla kiss ไม่โรแมนติกแต่มันจะเป็นจูบที่แบบ hot and chilly นะฮะเป็นจูบเผ็ดๆเป็นจูบแซ่บๆนะครับยิ่งคุณบดขยี้ปากกันแล้วคุณขยับตัวเข้าหากันแล้วคุณมองตากันแล้วจูบไปด้วยเนี่ยรสชาติของจูบมันจะเร่าร้อนมากขึ้นลีลาในการมีรักของคุณมันจะเร่าร้อนมากขึ้นนะฮะใครอยากเป็นผู้หญิงที่ปากแซบบอกเลยนะจูบเก่งจูบเป็นจูบมีลีลาจูบให้ผู้ชายติดใจหลงไหลเนี่ยนะฮะผมมีสอนเทคนิคแบบละเอียดยิบเลยอยู่ในคอร์สออนไลน์ที่ชื่อว่า Lip Secret สูตรสำเร็จเสร็จด้วยปากนะฮะคอร์สนี้นอกจากมีเรื่องจูบนะยังมีเรื่องวิธีการใช้ปากวิธีการทำ oral sex วิธีการที่คุณจะใช้ริมฝีปากคุณเนี่ยจัดการกับผู้ชายในท่วงท่าลีลาต่างๆนะหลายบทเรียนมากเลยสอนแบบละเอียดนะครับบรรยายแบบละเอียดยกตัวอย่างให้ฟังรับรองว่าเรียนไปฟินไปแล้วแน่นอนเลยคุณเอาบทเรียนผมไปใช้นะคุณจะทำให้ผู้ชายคุณหลงไหลไปไหนไม่รอดนะครับสนใจให้ทักมาที่ Line แอท เทนวิกที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้นะครับวันนี้ฝากไว้เท่านี้แล้วเจอกันครับ